สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 เดือนเก้าปี 63 ทางค่ายเซียนคืน เมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว รายละเอียดหุ่นยางนกกวัก หุ่นยางนกอีลุ่มใหม่ๆให้ได้ชมครับผม พร้อมด้วยรายละเอียดสินค้า ที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งครับผมนี่ครับ ติดตามชมกันตามวันที่ครับผมนี่ครับวันที่ 13นี่ฮะเดือนเก้าปี 63ก็เป็นรายละเอียดเนื้องานที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก่อนสิจัดส่งกับสิถ่ายวิดีโอ แจ้งรายละเอียดให้ได้ทราบครับผมนี่ครับรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าแล้วครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียด นี่ครับรายละเอียดหุ่นยางนกกวักนกอีหลุ่มกันเลยครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ กำลังเฮ็ดแล้วชุดใหม่ครับผม ก็สำหรับท่านที่สนใจ ขาดเหลืออุปกรณ์ดักนกกวักดักนกอีลุ่มกะ ทักมาสอบถามได้ครับผมหรือสนใจแบบครบชุด นี่ฮะสนใจแบบครบชุดกะเดี๋ยวทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ก็สิมาจัดโปรให้คือเก่ากับผมเป็น โปรชุดดักนกกวักด้วยคืนแขวน41บ่วงพร้อมลังเก็บ แถมกระดิ่ง2อัน ลำโพง1ตัว memory 1อันกับ หุ่นยางนกกวักอีก1ตัวครับผมเป็นชุดพร้อมดักพร้อมต่อครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ทางค่ายเซียนคืนก็ ยังไม่ได้จัดเข้าชุดให้ได้ชมด้วยครับผมแต่มีสินค้าที่สิจัดส่ง นะเพราะว่าตอนนี้กำลัง นี่ฮะกำลังเฮ็ดสั่น นี่ฮะวางสินค้าผมก็สิจัดเป็นชุดนกอีลุ่มนกกวักชุดดักพังพรนะฮะก็ เดี๋ยวรอชมกันอีกครับผมก็รอขอเวลาอีกนิดนึงครับผมเดี๋ยวมา สิมาถ่ายวิดีโอแจ้งให้ได้ทราบครับผมตอนนี้ก็เป็น รายละเอียดคร่าวๆกันครับนี่ฮะ ส่วนหุ่นยางนกกวักนกอีลุ่มนี่ฮะ ตอนนี้ก็มีสินค้าพร้อมจัดส่งสำหรับท่านที่สนใจ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมนี่ครับ ก่อนอื่นก็มาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนความละเอียดของ หุ่นยางนกกวักนกอีลุ่มกันครับผมเนี่ย กับภาพที่ เนี่ยที่ท่านเขาชมกัน อยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมเป็นรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ก็ใส่สายตาตัดสินครับผมนี่ฮะใส่สายตาของท่านตัดสิน แต่รายละเอียดเนื้องานนี่ก็ขายเส้นคืนและประกันให้กับผมนี่ฮะความละเอียด โมเมนต์งานหยาบครับผมก็ตามที่เห็นข้างหน้าเลยครับผมตัวนี้มักชอบก็ทักเขามาคุยรายละเอียด นี่ฮะ ส่วนหุ่นยางนกกวักทั้งค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เห็นเป็นทรงเดียวกันเด้อครับผม นี่ฮะ เป็นทรงยืนห้อง นี่ฮะก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีก็ขอบคุณหลายๆครับผมทั้งค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ตอนนี้ก็ผลิต เป็นทรงเดียวกันเบิดเลยครับผมนี่ฮะ ทรงก็มีหางมีปีก เป็นทรงยืนห้องครับผมสำหรับท่านที่ สนใจก็ติดตามชมเบิ่งรายละเอียดความชัดเจนครับผมนี่ฮะมักชอบก็ทักเข้ามาได้ครับผม ให้เบิ่งรายละเอียดกัน นี่ฮะให้เบิ่งกันได้หลายตัวครับผม เนื้องานนี่ก็เป็นงานทรงเดียวครับผมความแตกต่างก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับผมก็หน้าตาก็ คล้ายคลึงกันครับผมเน้นที่สุดครับเพราะว่าการจัดส่งก็สิได้ตรงตามภาพที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับผม สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็ เนื้องานก็ประมาณนี้แหละครับผมตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้า นี่ครับ ก็เป็น นี่ครับรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทั้งค่ายเซียนคืนก่อนจัดส่งก็สิ มารีวิวรายละเอียด เนื้องานให้ได้ชมกันครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง เขียนจัดแพ็กจัดเขียนกล่องกับผมก็กำลังสิแล้วก็ถือโอกาส มารีวิวรายละเอียดเนื้องานให้ได้ชมครับผมนี่ครับ นี่เป็นงานที่สิจัดส่งครับผม ก่อนจัดส่งก็รีวิวให้ได้ชมกัน เรื่อยๆครับ หรือว่าสิเป็น คืนผีเสื้อครับผมเนี่ยคืนผีเสื้อคืนเดียว ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับว่าสิเป็นลังเก็บ เนี่ย คืนลักดักพังพรครับผม หรือว่าสิเป็น กระเป๋าไก่ครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าสิเป็นเอ็นทำคืนแขวนคืนลักก็ทักมาได้ครับผมตอนนี้กำลังเฮ็ดสันวางเอ็นครับผม ตอนนี้มัน หย่อมมาหลายก็ กินพื้นที่หลายครับผมเดี๋ยวพาไปชม รายละเอียดเอ็น นี่ครับ นี่ครับเป็นเอ็นที่ ยอมเซ็ตใหม่ๆครับผมเนี่ย สำหรับท่านที่สนใจกับเบื้องรายละเอียดเนื้องานใดครับผมตามสี ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าครับผมนี่ฮะ บรรยากาศ หน้าลานขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผม นะครับ ครับบ่มีหยังหลายก็รีวิวให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผม ตามวันที่ ก็ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์เน้นการเปิดขายสินค้าก็คือเปิดขายตามวันที่ครับผม สำหรับท่านที่กำลังเข้าชมก็กดติดตามไว้เลยครับผม ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ มีสินค้าใหม่ๆ รายละเอียดใหม่ๆก็สิได้แจ้งให้ทราบกันตามวันที่ครับผม ก็สำหรับท่านที่ติดตามค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์อยู่แล้ว หรือว่าเคยจบงานสั่งซื้อก็ฝากบอกต่อๆเนาะครับผม ก็เป็นสินค้าที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผม ทุกท่านครับผม เป็นบริการที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้มาบริการพี่บริการน้องครับผม ก็เป็นนี่ฮะ จัดเก็บปลายทางแบบ COD สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกับผมก่อนจัดส่ง เนี่ย ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็มีบริการ บ่ว่าสิเป็นชุดพร้อมต่อพร้อมดัก หรือว่าพร้อมเฮ็ดพร้อมทำก็มีทุกอย่างครับผม นี่ฮะ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆ ขอฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ